สวัสดีครับวันนี้รวยทำเลทองมีทรัพย์มาแนะนำทั้งสวยและดีงามมากเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าตึกทั้งตึกนะครับรีโนเวทใหม่สภาพสวยมาก ทั้งภายในและภายนอกทาด้วยสีขาวทำให้มีความสว่างและไม่ต้องเปิดไฟให้เปลืองไฟที่สำคัญอาคารติดถนนใหญ่ด้วยนะครับทำเลเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่ามันทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะทำธุรกิจในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเปิดออฟฟิศหรือทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นมันเหมาะมันควรมากเพราะว่าทำเลเนี่ยเป็นทำเลที่ติดถนนใหญ่กันเลยนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นเพชรเลยแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีชุมชนใหญ่มีบ้านพักเลยนะแล้วก็มีโรงงานใหญ่ด้วยนะครับใกล้โรงเรียนหน้าตึกเนี่ยติดกับสะพานลอยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวการเดินทางเลยนะครับเพราะสะดวกมากมีรถสองแถวด้วยนะครับมาดูรายละเอียดภายในอาคารกันดีกว่าครับมาที่ด้านล่างก่อนเลยนะครับด้านล่างเนี่ยกั้นหนึ่งห้องกระจกใหญ่นะครับสามารถใช้เป็นสำนักงานหรือว่าทำเป็นออฟฟิศได้เลยใช้งานมากๆเลยนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ และมีชั้นลอยชั้นสองชั้นสามเนี่ยการกั้นห้องถึงสิบหกห้องพักกันเลยนะครับมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง และห้องพักเนี่ยขนาดกว้างมากกันเลยนะครับสามารถตกแต่งได้ตามอัธยาศัยที่คุณอยากจะตกแต่งเลยนะครับได้หมดเลยถ้าสดชื่นและติดแอร์มีอะไรก็ว่ากันไปเลยมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีห้องน้ำมากถึงสิบแปดห้องน้ำและมีสิบหกห้องนอนนะครับสุดยอดมากๆเลยใครพลาดเนี่ยถือว่าพลาดจริงๆนะครับนักธุรกิจทั้งหลายนะครับผู้ลงทุนทั้งหลายมองอยู่ที่นี่น่าลงทุนน่าสัตว์น่าเอามากเลยจ้า ครับในตัวอาคารโล่งสบายมากอากาศในถ่ายเทดีมากมีแสงสว่างเพียงพอไม่ต้องเปิดไฟให้มันเปลืองมากเลยจ้าคนที่อยากประหยัดหรือชอบประหยัดเป็นนักธุรกิจที่ไม่ชอบเสียเงินเยอะนะจ๊ะมาเลยจ้ะที่นี่เลยจ้ะมาดูเลยจ้ะไฮไลท์ของเราก็คือดาดฟ้านั่นเองเพราะมันสามารถทำเป็นห้องเก็บของหรือทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแบบเอลตินซิงเกเบลนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดซับดีๆและคุณไม่อยากพลาดในสิ่งดีๆที่เรามาหามาให้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจหรือกดไลค์อะไรต่างๆนานาด้วยนะครับขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรวยทำเลทองบ้านมือสองคุณภาพดีๆใครก็ต้องการจ้าอ้าว